เอาละครับ
สวัสดีครับ วันนี้สองคนครับ ใสหนูกับเซียนทัยนอนนาสองคนครับ เซียนบอลติดภารกิจอยู่ บรรยากาศ กำลังจอดรถครับ กำลังจอดรถ เซียนทัยจะลำละ ใส่เจ้าแล้วเจ้ากา เผื่อได้จอน นี่
โอ้ แหมกระทู้แหม
โอ้ ยุ่งบ่เฮ้ย นี่เตาเขายกมาดัง
แบตเขาก็มีเดี๋ยวนี้
ปิ้ง
ได้เต็มที่ เล่นโทรศัพท์ได้เต็มที่
นี่
สองคนจะได้มันตึกเสี้ยง
<laughs> ของเขานี่ ขอตอปอ ขอเตอเบอร์ครับ
ไปทางขวานะ ผ่านหิ้งมาถึงนั่นเดี๋ยวนี้
ไปด้วยกันกะ
ฮะ
ไปด้วยกันกะ
โอ้ คนละตี้เลย ไปโลด ไปโลดด้วยกัน ไปแล้วสักเตื้อยัง
<laughs> ตี้ป่าแซงมันมีกะ ตี้ว่าคอดมันได้ลงคอ
ไปลงเลย คอนี่เนาะ
<laughs> ครับ เบิดใส่แล้วปะกันใหม่ครับ ปะไปปะคอขวยหนู
ปุ้นมันเมียน เจ้าเป็นนอนตรง ทีแรกอ้ายอย่าฮ้องที่ไปนะ อ้ายย่างไปฮ้องครับ
มาเสียงแล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ที่พักแรมเขาเนี่ย ตะโลเนี่ย ใส่ตังพี่ก็ได้นี่
เดี๋ยวเตาโลนี่นะ
ดังไฟย่างหนูนะครับ
ย่างหนู ย่างป๋า
5% ครับวันนี้ ตี้บ่มาตัวใด
ตี้บ่ตัวใดอะ
ทุน
ไปคนสี่ห้าหลังนี่เนี่ย
ใส่คนสี่ห้าหลัง มาพักแรมครับ นี่ เซียนทัยดังไฟกันครับ เดี๋ยวหมักหนูกัน ค่ำมาแล้วครับ เริ่มดังไฟย่างหนูแล้ว หนูน้อย
ทั้งหนูทั้งปลา
ทั้งปลา
ปลาไปหามา
หาปลาไปหามาที่ตลาด เดี๋ยวก็สุก ฮ้อนปานนี้ บ่สุกหมดถ่านหมดจูบแล้วนะ ถ่านห้างนี่มีก็ปะ เนี่ย
เขาก็ต้องเอาลงเต็มหน่อย อันเนี้ย
เนี่ย จะหลูสุกแล้วครับ ไปหาหนู เป็นยังไง อื้อหือ ได้ตัวนี้สมอ
กล่องลงหน่อย
ได้ อุ้ย สุดยอด สุดยอดครับ มันสุดแล้ว
แต่ยังบ่กินเด้อนะ ได้เวลาเด้อ
อื้อหือ
เรายังบ่เสี่ยงสีไหนเด้อ
เลยสิบ่ไหม้ บ่ไหม้บ่นะเฮ้ย
ไม่แหละ
อื้อหือ สวยงามครับ ได้เวลาแล้วครับ กินข้าว นี่ ที่เด็ดห่อ ทวน ไปห่อมาแตะห่อมาว่า อีบ่เสี่ยงนี่ ไปหื้อเจ้าตี้ก่อนไป
นี่เห็นไหม เจ้าตี้
นะ
นี่จ้ะ เดี๋ยว เอาน้อยๆ นะ
อ๋อ เดี๋ยวมีคนกิน ทวน นะครับ กินข้าวด้วยกันครับผม กินข้าวแล้วก็ไปเก็บหนูกันเนาะ ต้องไปนะวันนี้นะ
ไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ รอบสอง
ไม่ไป
<laughs> โอ้ย <laughs> สายจางด้วยวะ นี่ครับ วันนี้มาสองคนครับ เซียนบอลติดภารกิจ เมียมาหา
ไม่ได้ไปหาเมีย
เมียมาหาครับ ติดภารกิจเหลือสองคนครับมื้อนี้ ปกติต้องสามคนครับ อย่างต่ำ สองคนก็เพี้ยวได้ มาครับ มาครับ เข้าด้วยกันครับ
เซียนไซเซียนบุญว่างช่วงนี้
เซียนไซเนี่ยการ เซียนบุญเนี่ยการ ช่วงนี้บ่ว่าง
เซียนไซนี่มันต้องถาม ครับ แล้วแต่อารมณ์ครับ เซียนไซครับ
ได้ครับ กินข้าวอิ่มแล้ว นี่ สกกำปุ้นนะ ค่อยไปใจ นั่งพักสักกำก่อน อิ่มแก่ไป
2 ทุ่มครึ่งครับ
2 ทุ่มครึ่งไปใจครับ 2 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มเกิ่ง 5 ทุ่ม
2 ทุ่มครึ่ง พลิกมา 3 ทุ่มครึ่ง
แล้วก็ไปรอบ 4 ทุ่มเกิ่ง
อาบน้ำ
<laughs> จะรู้จะอาบน้ำอย่างเดียว <laughs> งวดแล้ว งวดแล้วก็อย่าล้อเล่นกับระบบไหน <laughs> บ่ใจ๋ก็ได้นุ้ย
ได้มันถึงได้ เจ้ามาได้จะหายนะ
<coughs> บ่ใจ๋ก็ได้นุ้ย อาบน้ำหลับอยู่อะ งวดแล้ว เออ คือ
กี่ตั๋วนั่น สามตั๋วกันเนี่ย
โอเค หลังนู้น ปูน ปลาเขาเหลืองนู้น เรียบร้อยครับ รอบแรก ได้ห้าครับ ได้กลับคืน ได้สักตั๋ว เดี๋ยวเฮาไปใส่ เฮาปะโม่งเมื่อคืนครับ แต่เจ้าบ่ปะเอี้ย เออ เมื่อคืนนี่ต๋าดีอะ ปะไขว่ ปะไขว่วะ เดี๋ยวเฮาไปใส่ห้าหลัง ผูกเจ้าครับ ปะกั๋น เดี๋ยวปิ๊กไปแคมป์อาบน้ำ สลีป ก็จะใจ๊รอบ <laughs> นี่จ้า เห็นปะ เห็นกั๋นกันได้ปะ มันจะได้จ๋ำได้ก็กั๋นก็ไม่กัน ไปหูตรงนี้ออกจากหั้นนะ ไปครับ ใส่หนูกันครับ
เรียบร้อย
แล้วครับ เซียนไทยอาบน้ำแล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะหลับแล้วครับ อย่าอาบน้ำก่อนครับผม
ไม่อะ มัดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย มัดจะได้ไหม
อาบน้ำก่อนครับผม
โอ้ย มาก้อย
หมู่หมอกครับ เจ๊าแล้วครับผม ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับใหลลุ่มหลง หลับม่วนแต๊ เก็บได้แล้วครับ เป็นแถวเรียบร้อยหนึ่งตัวนี่ นี่ก้านคอครับ มันออกข้างบนน่ะเนาะ ถ้าใส่ตังลุ่มหน้า ใส่หน้า
นั่นทั้งสองนี่
ใส่
มันหิมกันนี่
หิมกันครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัว ขออนุญาตเก็บครับ หนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วครับผม แต้มสองครับ แต้มสอง นี่ เอาง่ายใส่แต่คืนรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน รุ่นนี้นะ เก็บ เก็บ จับหางไป ไปครับ ไปครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ รอบเจ๊าเฮา เราขึ้นไปสักตัว ว้าว โอ้ย ใส่ถุง ปิดทริปแล้วครับวันนี้ ได้สองครับ ได้สอง ตายสอง นี่ปิดทริปพอแล้ว พักผ่อนมาได้ โกนสุดๆ เหมาะหนาด ตีรับก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เก็บครัวละ ปิ๊กไปถอนขนกันเซียนบอลท่าพุ่นแล้วก็
ถอนแล้ว
ไปครับ